สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Timeless Love นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำคลิปในหัวข้อที่ว่า คนที่คุณคิดถึงหรือนึกถึง เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้นะคะ ช่วงนี้เอ่อเวลาฟังไปฟังไป <laughs> ขอไปค่ะ ฟังไปฟังไปอาจจะได้ยินเสียงฟ้าร้องหรือว่าฝนตกนะคะ แม่หมอก็คอยเงี่ยหูฟังเหมือนกัน เพราะว่าฝนตกทีไรก็ต้องแบบวิ่งไปเก็บผ้านะ ซักผ้ามาสองวันแล้วไม่แห้งสักทีนะ เก็บหนีฝนตลอดเลย โอเค เราก็มาดูกันนะคะ วันนี้แม่หมอจะใช้สำรับไพ่ไพ่แดงในตำนานนะคะ ไพ่เนี้ย ไพ่สำรับเนี้ย แม่หมอใช้มาแบบเป็นสำรับแรกๆเลย เป็น เป็นครูในการอ่านไพ่นะคะ จริงๆ เอาละ ฤกษ์งามยามดีนะคะ ให้เขาออกมาแบบ เรียกว่าแสดงอิทธิฤทธิ์นะคะ ของตำนานไพ่ให้เราดู ก่อนอื่นขอเช็คพลังงานคุณหน่อยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง หกดาบ อยากหลีกลี่หนีไกลจากผู้คนนะคะ เป็นอารมณ์ที่แบบไม่อยากอยู่หก หกดาบมันเนาะ ไม่อยากยุ่งเกี่ยว ไม่อยากอยู่ในสังคมที่มันว้าวุ่นวุ่นวายนะคะ คือถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะปลีกตัวเองไปอยู่ในที่สงบสงบนะคะ หลีกลี่หนีจากผู้คนเนาะ พลังงานคุณเป็นเช่นนี้ เนี่ย The Fool อยากไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เหมือนอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่เลย อยากเปลี่ยนงานใหม่ อยากมีชีวิตที่มันแบบไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะ คือไม่อยากอยู่สภาพแวดล้อมเดิมๆ หลีกลี่หนีความเจ็บปวด สามดาบ เพราะว่าหัวใจมันบอบช้ำเหลือเกินในตอนนี้ อืม เข้าใจได้นะคะ อีกใบหนึ่งแล้วกันเนาะ อืม คือมันมีเรื่องราวที่ไม่สามารถที่จะแบบพูดกับผู้คนได้ ไม่สามารถที่จะบอกให้ใครรู้ได้นะคะ ความเจ็บช้ำ ความเจ็บช้ำบางอย่างต้องเก็บไว้คนเดียว คือรู้สึกอย่างไรก็ไม่สามารถที่จะแสดงออกได้อย่างเต็มที่นะคะ ต้องแบบเก็บเงียบแล้วก็ยอมแพ้ไปเนาะ คือด้วยพลังไพ่ห้าดาบเนี้ย มันเป็นพลังไพ่ไพ่ที่แม่หมอรู้สึกว่า นอกจากการยอมจำนนแล้วนะคะ ยอมจบ ยอมรับจบ ยอมเป็นคนพ่ายแพ้ ก็ยังยอม ยอมที่จะแบบ ไม่ต่อกรนะคะ ไม่อยากอะไรกับใคร คือยอมนะ ยอมจบ ยอมเจ็บ เลย เท่านั้นเลย พลังงานคุณดูเหนื่อยนะคะ ดูเหนื่อยแล้วอยากแบบ เนี่ย อยากปลดปล่อยตัวเอง อยากหนีไปไกลๆ อยากเป็นอิสระมากๆนะเวลานี้นะคะ คือมันเจ็บจน เออ เจ็บอะ เจ็บจนยอม ยอมจำนนกับ หลายๆเรื่องนะคะ ยอมรับจบ ยอมที่จะไม่ ไม่ต่อกร ยอมที่จะพ่ายแพ้ เออ จบเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พลังงานคุณ อืม พี่ไพ่มาก็หนักเลย อ่ะ เราไปดูพลังงาน คนที่คุณคิดถึงนึกถึงอยู่ตอนนี้นะคะ พลังงานเขาเป็นอย่างไรบ้าง Knight of Swords คนนี้กำลังมีเรื่องแบบ คือต้องตัดสินใจเร็วๆ ทำอะไรเร็วๆ หรือมีความใจร้อนที่อยากจะทำอะไรบางอย่างนะคะ Knight of Swords เนี่ย Page of Cups ในเรื่องของความรู้สึกเหรอคะ อยากจะไปเริ่มต้น อืม The Magician พลังงานคุณเป็น The Fool นะคะ เมื่อกี้เนี่ย พลังงานเขาหลักๆก็คือ Magician นะคะ คนคนนี้มี อะไรหลายๆอย่างที่อยากจะทำ เขา Queen of Cups Knight of Swords Page Cup Queen Cups แม่หมอว่าเขามีบางเรื่องบางราวเกี่ยวกับความรู้สึก กับบางคนน่ะนะคะ ที่เขาอยากจะจะสื่อสาร ให้คนคนนั้นได้รู้ Page Cup Magician Queen Cups แม่หมอคิดว่าพี่ไพ่กำลังจะสื่อว่า คือด้วยด้วยความ Magician เนี่ยเป็นไพ่ของการ เรียกว่าเป็นไพ่ของการสื่อสารในระดับเทพระดับเซียนเลยก็ว่าได้นะคะ คนคนนี้ เหมือนเขาคิดคิดเร็วๆ แล้วอยากตัดสินใจเร็วๆนะคะ ว่าอยากที่จะแสดงความรู้สึกให้กับใครบางคนอะได้รู้นะคะ ใครบางคนที่ ที่รู้สึกดีกับเขามากๆนะคะ แต่ไม่รู้เขาอยากจะสื่อสารความรู้สึกในแง่มุมไหนนะ แต่ไม่ได้แย่หรอก เขากำลังคิดวิธีคิดหาทางที่จะสื่อสารในสิ่งที่เขาต้องการ เหมือนคิดเดี๋ยวนั้นก็อยากจะ บอกเดี๋ยวนั้นน่ะนะคะ โอ้ ทำไมเป็นพลังงาน เดียวกับคุณเลยล่ะ แต่เขาก็ยอมจำนนนะคะ คือเขารู้สึกว่า มันคงจบแล้ว นะคะ ห้าดาบ ไหนอีกใบสิ เผื่อสับไม่แหลก แต่สับไม่แหลกไงแม่หมอก็คิดว่าโอกาสที่จะจับได้ใบเดิมอ่ะ มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ ไหนสิ สามถ้วย อืม คือสามถ้วยนี่เป็นไพ่ไพ่ดี ในในยักษ์ของมันนะคะ เป็นไพ่แห่งมิตรภาพโน่นนี่นั่น แต่พอพอมันมาอยู่กับห้าดาบอย่างเงี้ย คือมันเป็นไพ่ที่ คือมิตรภาพก็จริงนะ แต่มันไม่ได้มีแค่สอง มันมีสามอะ เราสองสามคนนะ ที่มันจะต้องแบบจบในความสัมพันธ์นี้นะคะ ในมิตรภาพนี้ กับคนคนนี้นะคะ ที่เขารู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่เขาอยากจะสื่อสารกับใครบางคนนะคะ แม่หมอขออีกสักใบละกัน อยากอยากเช็คพลังงานเขา โอ้ สิบถ้วย รู้สึกล้นเหลือนะคะ มีความรู้สึกล้นเหลือกับคนคนนี้ คือเป็นคนที่เคยมีความรู้สึกในระดับที่มันเต็ม มากๆอะนะคะ รู้สึก ที่มันดีต่อกันมากๆด้วย อารมณ์แบบเป็นคนที่ไว้ใจได้ เป็นคนในครอบครัว แต่มันคือแบบ คงเติมไม่เต็มมันนะคะ คงมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ต้องแบบ ไปต่อไม่ได้นะ ไปต่อก็ยากลำบากละ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ คิดว่าอย่างนั้นนะคะ เออ อันนี้คือพลังงานเขานะคะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวเนื่องกับคุณไหม อ่ะ เรามาดูสิ ว่าพลังงานเขา ที่เขากำลังว้าวุ่นใจที่อยากจะสื่อสารอะไรใดๆเนี่ยใช่คุณไหม มาดูกัน มาดูความเกี่ยวเยอะ เกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงนะคะ อ่า หนึ่งไม้ หนึ่งไม้นี่เป็นการเริ่มต้นนะคะ ที่เกี่ยวกับคุณแล้วนะ เริ่มต้นใหม่ขอโอกาส เนี่ย มีความจริงบางอย่างที่อยากจะบอกให้รู้นะคะ มีความชัดเจนบางอย่างที่อยากจะมอบให้ เห็นไหม แม่หมอก็แปลตรงๆตามไพ่เลย แฮงแมน เกลียดมากเลย เกลียดการที่นั่นแหละ อยากจะขอโอกาส อยากจะได้โอกาส อยากจะแบบเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะ เนี่ย มีเรื่องบางอย่างจะเคลียร์ มันมีความชัดเจนในใจ แต่แฮงแมน มันเหมือนกับว่า ณ วินาทีเนี้ยทำอะไรไม่ได้ นอกจากอยู่เฉยๆนะคะ มันมีบางเรื่องที่เขาต้องต่อสู้นะคะ มีปัญหาบางอย่างที่เขาจะต้องจัดการ คือมันไม่ง่ายนั่นเอง กับการที่เขาจะได้ทำอย่างที่เขาอยากจะตั้งใจ อย่างที่ตั้งใจนะคะ เนี่ย แต่คนคนนี้ อยู่ไกลคุณหรือเปล่า คือเขามีความพยายามอยู่นะ ที่จะสื่อสารอะไรบางอย่างกับคุณนะคะ คือการสื่อสารที่ว่าเนี่ย มันไม่ได้แค่ เป็นการพูดคุยส่งข้อความนะคะ แต่มันมีท่าทีบางอย่างเนี่ย เป็นเพราะว่าไพ่ใบนี้มันกำกับอยู่ นั่นแสดงว่าต่อให้เขาพยายามแค่ไหน อยากจะสื่อสารแค่ไหนก็ตาม มันจะถูกดักไว้ด้วยไพ่ตรงกลางใบนี้นะคะ ส่วน The Sun อ่ะ มันคือความชัดเจน มันคือความเคลียร์บางอย่างในใจนะ ที่ทำให้เขาอยากจะขอโอกาส อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่นั่นเอง แต่เนี้ยมันมาติดที่สองใบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ สองใบนี้ไม่เท่าไหร่ ทั้งความพยายาม ทั้งการสื่อสาร ทั้งการที่แบบอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ แต่ก็เนี่ย แฮงแมน นิ่งอยู่ ถูกกำกับไว้ตรงกลางเลยทีเดียว ยังไงต่อ ที่เกี่ยวเนื่องกับคุณ เขามีเรื่องที่จะต้องจัดการในชีวิตเขาอะนะคะ อาจจะเป็นปัญหาที่มันยังวนเวียนไม่รู้จบรู้สิ้นนะคะ เป็นเรื่องครอบครัว เป็นเรื่องคนภายในครอบครัวของเขานะคะ เก้าถ้วย อืม พอสิบถ้วยมาเก้าถ้วย เอาจริงๆ ถ้ามันต่อกันอย่างเงี้ย แม่หมอจะชอบแบบลบด้วยนะคะ สิบลบเก้าเหลือหนึ่ง มันก็คือคนที่เขารู้สึกดีด้วยมากๆนั่นเองนะคะ คือเต็มไปด้วยความรู้สึกก็คือคนในครอบครัวนั่นเอง แต่คนคนนี้เขาดู ดูมีตัวเลือกนะคะ ดู ดูมีเสน่ห์ ดูหลั่นล้า เรียกว่าอะไรล่ะ อืม แต่ณวินาทีนี้นะคะ ความรู้สึกเขาก็ไม่ได้เต็มร้อยอะเหมือนมันหายไปอยู่ถ้วยหนึ่ง ถ้าถ้าจะให้แปลไพ่แบบอีกอย่างหนึ่งนะคะ มันเป็นความวนเวียนที่ว่าความรู้สึกที่เคยเต็มสิบอะมันถูกหายไปอีกถ้วยหนึ่งอะ ที่มันยังไม่เต็ม สามเหรียญ และคนคนนั้นนะคือเป็นคนที่เขาต้องการที่จะพูดคุยด้วย มีเรื่องที่อยากจะเคลียร์ มีเรื่องที่อยากจะปรึกษา มีเรื่องที่จะ อะไรที่มันแบบจริงจังสักทีนะคะ คนคนนั้นคือครองครองหนึ่งถ้วยของเขาอยู่นะขณะนี้ ซึ่งเปิดตอนนี้มันเป็นคุณ นั่นเอง เกี่ยวไหมเกี่ยวนะ เกี่ยวเลยแหละ ดูทรงแล้วน่าจะเกี่ยวแบบ ตั้งแต่พลังงานเขานะคะ คุณดูจะเป็นคู่กรณีของเขาแล้วแหละ จาก ไพ่ที่ออกมา เนาะ อืม เกี่ยวเนื่องกันละ อ่ะ เราก็มาดูนะคะ ว่าตอนนี้เขาคิดอะไรยังไงกับคุณ เอาความคิดเขาเนาะ แม่หมอไม่เก็บไพ่นะคะ เปิดไว้อย่างนี้แหละ เขาคิดยังไงกับคุณ Justice อืม ความยุติธรรม King ดาบ อืม ทำไมดูเคร่งเครียดจังเลย โอ้โห The Emperor ดูแต่ละใบออกมาทำไมดูจริงจังเคร่งเครียดจังเลยล่ะ อ๋อ อืม ทั้ง Justice ทั้ง The Emperor สองใบนี้น่าสนใจมาก พอ The Emperor ไพ่ใหญ่ King ดาบเนี่ย คือมันเป็นไพ่ของคนที่วางอำนาจ สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณเลยนะคะ ณ วินาทีนี้ คือพลังงานเนี้ย มันเป็นพลังงานของคนที่อยากจะควบคุมนะคะ อยากจะควบคุมและเต็มไปด้วยความคิด คือเขาอยากจะให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะ เรื่องที่เนี่ย อาจจะในช่วงเวลาที่อยู่กับคุณอะเหมือนเขาไม่สามารถที่จะดูแลคุณได้ดีนะคะ ทำให้คุณลำบากหรืออะไรก็แล้วแต่ คือคนคนนี้เขาคิดสละตะตลอดเวลา แต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ ฟอร์มเยอะ ฟอร์มจัด แล้วเขาคงมีภาระในชีวิตของเขาเยอะมากๆนะคะ เขาก็เลยไม่สามารถให้ในสิ่งที่คุณต้องการได้ อาจจะเป็นสิ่งที่เขาคิดอยู่ณเวลานี้ และแน่นอน หกดาบเนี่ยมันเป็นไพ่ของคุณนะคะ จำ จำพลังงานตัวเองได้ไหม นั่นแหละ มันก็เลยทำให้คุณแบบหลีกลี้หนีไปไกลๆตามภาษาคุณน่ะนะคะ อารมณ์เป็นคุณเป็นคนที่ไม่ คือถ้าไม่ได้รู้สึกว่า รักมากจริงๆคุณก็ไม่ยื้อนะคะ แต่คุณคงยื้อจนอยู่ในจุดที่ ไม่ไหวละไปแล้วนะ อืม คือห้าเหรียญเนี่ยมันเป็นสภาวะของการขาดแคลนนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องของเงินนะคะ แต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึก เป็นเรื่องของการเติมเต็มด้วย เขาคงให้คุณไม่ได้ อย่างที่คุณต้องการนะคะ ดูแล้วอะ อืม เขาก็ มีความ รู้สึกว่า <coughs> ขออภัยค่ะ คือเป็น เป็นคนที่มองโลกในแบบของตัวเองจริงๆอะนะคะ เขาไม่ได้มองว่าตัวเองผิด จากจากสามใบนี้นะคะ คืออยากให้ความยุติธรรมแหละ แต่เขาก็คิดว่าเขาเป็นคนที่เถนตรงคนหนึ่ง เป็นคนที่มีความยุติธรรม และเป็นคนที่ทำอะไรไม่ได้ใช้อารมณ์นะคะ คือคิดว่าตัวเองเป็นคนมีเหตุมีผลนั่นแหละนะ จากไพ่ใบนี้เนาะ และไพ่ใบนี้ด้วย ตัวตนสูงมากๆนะคะ แต่เขาก็คิดนะคะ คิดที่อยากจะ ขอคืนดีอยู่ หกถ้วย คืออยากเจอหน้า อยากพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม คุณกับเขานี่ก็มีความแตกต่างกันเนาะ อายุแหละนะคะ อายุความคิดหรือวิธี การมองโลก คุณกับเขามีวิธีการแบบคิดที่แตกต่างกันอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ความรู้สึกเนี่ย อืม ก็รู้สึกดีต่อกันนะคะ มีความผูกพันว่างั้นเถอะ ถึงจะต่างกันมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ คุณกับเขาก็ยังมีความรู้สึกบางอย่างที่ตรงกันอยู่นะคะ อืม ผูกกันเอาไว้เนาะ เอาล่ะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะ เขาอยากจะ โอ้ ใต้สำรับเป็นอย่างนี้ หกถ้วย สองถ้วย เขาคิดอยากจะย้อนกลับคืนมานะคะ อยากจะมอบความรู้สึกดีๆให้ อยากมีอะไรอยากจะบอกนั่นแหละ ดูทรงละ แต่ก็ไม่รู้ว่าอยากจะบอกอยากจะเคลียร์อะไรนะ น่าจะยังมีเรื่องที่ ยังเคลียร์ใจกันไม่ได้ มีเรื่องค้างคาใจกันนั่นแหละเนาะ แล้วมาดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เปิดก่อน สามถ้วย ความรู้สึกสามถ้วย คุณคือคนที่คือเป็นเพื่อนก็ดี เป็นมิตรที่ดี เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขนะ เนี่ย เสียดาย เห็นไหม อันนี้สามถ้วย อันนี้ก็สามถ้วย เสียดายสามถ้วย เสียดายมิตรภาพดีๆ ความรู้สึกดีๆนะคะ ความรู้สึก Ace of Pentacles ในแง่ของความรู้สึก คุณเป็นคนที่มีคุณค่า ในความรู้สึกเขาแหละนะคะ เป็นคนที่ทรงคุณค่า เนี่ย Nine of Pentacles เห็นนะคะ เห็นถึงคุณค่า King of Cups รู้สึกดีนะคะ ดี รู้สึกดีมากนั่นแหละ ใต้สำรับเป็น Queen เป็นไพ่คู่ด้วย คือความรู้สึกคุณกับเขา มัน มันไม่ต่างกันนะคะ มันจะต่างกันแค่ความคิดนั่นแหละ คือความรู้สึกในแง่ของความแบบ อ่อนไหวละมุนละไมหรือความรู้สึกต่างๆนานา มันมีความละม้ายใกล้เคียงกันนะคะ แต่ว่า มันแตกต่างด้วยเรื่องอื่น ซึ่งเอาจริงๆมันก็มีผลมาก ดูจากอุปนิสัยของเขาแล้วเนี่ย คนคนนี้ เขาเป็นคนที่กลัวเสียฟอร์มเอามากๆนะคะ อืม ถ้าเขาบอกคุณได้ เขาอยากบอกอะไร ขอห้าใบค่ะ The Magician เห็นไหม มีหลายอย่างที่อยากจะบอกจริงด้วย Page of Wands เขายังไม่ได้ ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปนะ แค่อยากพักเฉยๆ สี่ดาบ คุณอย่าเพิ่งตัดเขานะ เนี่ย เขามีความจริงบางอย่างอยากจะบอกคุณด้วยนะคะ อืม ถ้าเขาบอกได้ เขาจะบอกประมาณนี้ นะคะ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อ เขาจะ take action หรือว่าแนวโน้มความสัมพันธ์เป็นยังไง ก็ห้าใบ ไหนๆก็เปิดละ อ่ะ สองไม้ ดูลาด ดูลาดเราดูสถานการณ์ก่อนนะคะ ได้จังหวะดีก็จะไปหาทันทีนะคะ Chariot แต่ขอก่อน ขอตั้งหลัก ขอใช้เวลาก่อน เจ็ดดาบ มีหลายเรื่องนะคะ ที่ต้องจัดการ แล้วก็บอกคุณไม่ได้ด้วย มันเป็นความลับ แล้วเขาก็เครียดมากๆนะคะ ยังไงอะ ก็อาจจะประมาณว่า ดูล่าดูสถานการณ์ก่อนนะคะ เรียกว่า มีความลับบางอย่างที่บอกคุณยังบอกคุณตอนนี้ไม่ได้จริงๆเขาก็เครียดอยู่เนาะ มันต้องใช้เวลานะคะคนคนนี้ อยากเริ่มต้นใหม่นะคะไพ่เดท เดทเนี่ยเป็นไพ่ที่จบได้ด้วยเริ่มต้นใหม่ได้ด้วยนะคะ ใต้สำหรับเป็นสามไม้ ดูสถานการณ์ก่อนจริงๆนั่นแหละนะคะถึงจะมีการถึงจะมีก้าวย่างถัดไปคนคนนี้ เหมือนเขามีเรื่องที่จะต้องสะสางมีเรื่องที่จะต้องจัดการแต่เขาไม่ปล่อยนะชัดเจนว่าไม่ปล่อยก็ยังแบบ เออก็ยังมีแผนนี้ในใจอยู่นะคะแต่ดูแบบลาดเลาหรือว่าสถานการณ์ ก่อนแค่นั้นเองนะคะ เป็นยังไงคะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคนที่คุณนึกถึงหรือคิดถึงนะคะว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไร แม่หมอค่อนข้างมั่นใจนะว่าคนคนนี้กับคุณเนี่ย ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ดีๆก็เงียบกันไปเลย หายกันไปเลยนะคะ แยกกันไปแบบ ซะงั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังไงก็ ขอให้ ทุกคนนะคะประสบความสำเร็จ ในความรักนะคะสำเร็จที่ว่านี้ คือการที่เรามีความสุข ทั้งจากตัวเราเอง และจากใครบางคนนะคะที่มาเติมเต็มเราได้ด้วยแต่ถ้าเกิดไม่มีใครคนนั้นเราก็สามารถที่จะมีความสุขได้ ด้วยตัวของเราเองนะคะขอให้ทุกคนมีความสงบในใจค่ะ ขอบคุณค่ะ